เลยซั่น อดีตนกต่อ มันเป็นนกเฝ้าบ้านไว้แล้วครับ จะมักคูใส่คนแปลกหน้า อันนี้คือคนแปลก
เอิ้นเอิ้นเอิ้นมันเอิ้นชื่อผม
วะอันนี้คือคนแปลกหน้าครับ
ไป
<laughs> มันมันมันนกมันแก่บ้านมันอยู่บ้านโดนครับมันนั่นผมเลี้ยงมาโดนแล้วไปต่อกับบ่มันแล้ว นกมันแก่ไหม ผมผมว่าเด้นี่ แล้วก็มันมันบ่เรียกนกแล้ว <laughs> คืออั่นเอิ้นแต่คนหยังวะ
เอิ้นแต่คนเนาะ
คือนกเขาเราบ่เอิ้นต่อไหม เขาแล้วก็เขามาซื่อไหม มันมันบ่หมานแต่กี้มันก็มันก็ต่อได้อยู่ มันเป็นมันเป็นนกกัน คู่คนแล้ว คันนั่งอั่นคันนั่งอยู่นี่ก็ เหียกใส่ เบิดมื้อเด้ครับคันคนแปลกหน้ามา
คุ้นหน้าแล้ว
มันคุ้นหน้ามันบ่ค่อยมาดอกโจ
นั่น
เอาไปต่อก็บ่มัน จักแนวใด
นำแม่มันนำแม่
<laughs> นำ แต่สิให้มันย้านนกป่ามันบ่ย้านดอกแต่ว่ามัน แฮ่งบ่หมานเอง
มา
อดีตนกต่อ <laughs> เออ
นำอย่างเดียวเลย
ตัวตัวลองย่างไปนั่งอยู่ไกลๆดูมันมันจะมันจะเหียกใส่ได้บ่เนี่ย คันเรียกใส่ ขันบ่
บ่
<laughs> บ่ขันเราก็เสียฟอร์มแหล้ว
เอาไอ้สิซื้อแบตมาเปลี่ยนมันบ่มีหม้องเปลี่ยนแบตเด้อ
มัน จะคู่ใส่แต่คนแปลกหน้านะครับเจ้าของมันเจ้าของมันจั่งผมมานี่มันบ่คู่ดอก เออมันเรียกใส่เหรอ เรียกใส่คน คันถ้าโจนั่งอยู่นี่เบิดมื้อมันก็ขันจั่งซี้แหละครับ
ฮ้อน
ผมก็บ่ทราบสาเหตุคือกันมัน เฒ่าแก่มาแล้วมันต่อบ่ได้แหม
ผู้ใดรู้ก็บอกสาเหตุแหน่เด้อ
บางคนก็ว่ามันนั่น บางตัวมันเป็นอยู่เดะ เฒ่าแก่มาอั่น นกป่าย้าน <laughs> เสียงมันใหญ่มันเสียงมันแน่นมันหยังแล้วนะเขาเจ้าว่าว่า หรืออาจจะเป็นทรงนั้นก็บ่จัก แต่กี้ผมก็ไปต่อมันก็ได้อยู่มื้อละมื้อละตัวเท่านั้นล่ะ เพราะว่าได้มื้อละตัวแล้วก็เข้ามา นกมันก็เก้าปีกว่าแล้วเนาะ นกตัวนี้ <laughs> บ่แม่นนกน้อยเด้อ เอาไปต่อแต่น้อยน้อยพู้นครับได้มาเป็นลูกใบ้ตะคอทันไล่พู้น ได้มาอั่นมาเลี้ยงได้ ว่าแต่ขันเอาไปต่อเอาไปต่อมันก็ได้โลดแหม จักมันได้ทรงใดล่ะ <coughs> ยืนขึ้นเด้อโจ้โอ้ยืนแล้วบ่ คู่บ่ มันจะขันเรียกใส่จั่งซี้ล่ะครับ
เศร้าแล้ว
บ่บ่มีเศร้า สิอยู่จั่งซี้แหละ สิเป็น นกคูคนเนาะเขาเอิ้น <laughs> นกเฝ้าบ้าน เอาก็สิไปซิดเบ็ดแล้วครับบ้านนี้ ขั้นตอนต่อไป <laughs> กำลังวางแผนกันว่าสิไปซิดเบ็ดกับโจพี่เอ็ม เอาครับส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ